สวัสดีค่ะ พบกับปามี่ไลฟ์แม่บ้านไทยใน ยู เค นะคะ วันนี้มี่จะมาชำต้นเชอรี่บลอสซัมนะคะเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวมี่จะให้ดูนะ พอดีมี่ไปตัดต้นเชอรี่บลอสซัมมานะคะ ดูเห็นไหมเขามีดอกไม่รู้ มีดอกสีขาวๆนะคะ มี่ก็เลยอยากจะได้เขาแล้วก็จะมาชำมาปักชำนะคะเพื่อนๆ จริงๆแล้วมี่ก็ชำไว้หลายต้นนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมี่ให้ดูนะคะ นี่เห็นไหม อันนี้ก็คือต้นเชอรี่บลอสซัมหมดเลยนะคะเพื่อนๆ มี่ก็ไปเก็บมานะคะ ไปตัด ไปแอบตัดมานะคะ เห็น เคย เคยเห็นเขามีดอกสวยๆนะคะ มี่ก็เลยนึกอยากจะเอามาปลูกไว้ที่บ้านนะคะ ก็เลยตัดมา มาปักชำเผื่อจะขึ้นนะคะเพื่อนๆ อุ้ย เดี๋ยวมี่ไปเอาถุงมือก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมานะ กระถางก็ใหญ่ไปนะคะเพื่อนๆ กระถางใหญ่มันก็เปลืองดินนะคะ เขาจะตัดยังไง นี่ไม่รู้มันเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ไม่รู้จะตัดยังไง ตัดตรงไหนมันถึงจะขึ้น ตัดไม่ทำไม่เป็นหรอก แต่ว่าก็อยากทำ ให้ดินมันชุ่มก่อน แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้ก็คือ เห็นไหมคะ นี่ อันนี้สำหรับ แบบว่าเป็นคล้ายๆผงที่ทำให้แบบว่าต้นไม้มันติดรากเร็วขึ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่ก็ ตัด ตัดยังไงวะ ตัดแบบไหน นี่ก็ตัดไม่ไม่ถูกนะคะ ทำไม่เป็น แต่ก็ แบบนี้ก็น่าจะ จุ่ม นี่ นี่ก็ชำเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ก็ชำมาได้สองกระถางนะคะ ก่อนหน้านี้ก็ได้หลายกระถางเลยนะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะคะ เพราะมี่ก็ ปลูกต้นไม้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ ก็เผื่อจะขึ้น เพราะว่ามี่ก็เคยชำแบบนี้แล้วเขาขึ้นนะคะ แบบว่าชำห้าต้นติดมาหนึ่งต้นนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็เลยชำเก็บไว้เยอะๆนะคะ เผื่อว่าจะขึ้นบ้างนะคะ ก็จะแบบว่ามีหลากหลายสีสันนะคะ สีชมพูก็มีสีขาวก็มีนะคะเพื่อนๆ ต้นเชอรี่บลอสซัม หรือว่าต้นเชอรี่นั่นเองนะคะ